มื้อนี้มีแกงหน่อไม้อีกแล้วเด้อจ้า หน่อไม้สดๆจากสวนเลยค่ะ จากสวนจากนาเลยนะคะ มีกอเนาะค่ะ มีกอบักใหญ่หลายๆกอนะจ๊ะ อยู่นานะจ๊ะ อยู่ริมห้วยเลยจ้ะ ก็ไปขุดมาแบบสดๆ แกงตอนนี้เลยเด้อค่ะ กำลังฮ้อนๆเลย มีแกงใส่ผักขะแยงคือเก่าจ้า ใส่อันน้ำยานาง แล้วก็ข้าวเบือเนาะ มื้อนี้มีเห็ดกับอันหมากอือใส่นำจ้า ปะ เฮาไปกินกันดีกว่าจ้ะ ไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนค่ะ มื้อนี้มีแกงหน่อไม้มาอีกแล้วจ้า แกงหน่อไม้ไปเอาหน่อไม้อยู่สวนเนาะค่ะ แบบสดๆจากสวนเลยเนาะค่ะ จากสวนจากไร่จากนาเฮาเองเนาะค่ะ ปลูกไว้กะ มันก็ขึ้นหลายกอนะคะ อันมันแฮงอยู่ริมห้วยนะจ๊ะ มันละขึ้นตลอดนะคะ มื้อนี้แกงใส่น้ำยานาง ข้าวเบือ ผักขะแยง แล้วก็มีเห็ดกับมีอันหมากอือนำค่ะ กำลังฮ้อนๆเลยจ้านี่ เดี๋ยวมากินนำกันเลยเนาะค่ะ มากินเลยค่ะ ข้าวเหนียวก่อน ถ่ากิน แม่กับน้าเพิ่นเพิ่งแกงเสร็จนะจ๊ะ เพิ่นไปขุดเอาอยู่นานะคะ มาให้ค่ะ นี่ค่ะ เอาเห็ดกับอันนี้ก่อน นี่ค่ะ แซ่บค่ะ มันนัว แซ่บแฮง นัวมาก อร่อยมาก เอาทั้งเห็ดทั้งหมากอือเลยจ้ะ หมากอือมันแฮงค่ะ เอาลูกโดดนำเลย มีหมากลูกโดดพร้อม กินข้าวไปนำแล้วก็เบิ่ง เปิดช่องพี่เขาไว้เด้อค่ะ ตามย้อนหลังให้จ้ะ ก็สิกินแล้วนี่อาจจะเบิดไลฟ์เพิ่นเลยจ้ะ จบไลฟ์เพิ่นเลยจ้ะ ผู้ใดอันโดนอันมนุษย์ป้าเปิดตอนกินข้าวนี่โชคดีนะคะ เบิ่งจนจบไลฟ์ค่ะ เปิดไว้ค่ะกับปิดเสียงเพราะว่าเดี๋ยวมันสิแทรกอันนี้เนาะค่ะ ก่อนกินกับเบิ่งของเพิ่นไป10กว่าแล้วค่ะตอนกว่าสิกินแล้วนี่ก็พอดีจบไลฟ์เพิ่นค่ะ คือตัว นี่ก็เห็ด แซ่บแม่ง เอาแล้วพ่อจังฮ้อนลืมเปิดแอร์ เนาะ กินลูกโดดไป2ลูก มาพริกกันนะจ๊ะนี่เอาอีกแล้วนี่ลูกโดด มันเผ็ดมันก็แซ่บนะจ๊ะ ลืมเปิดแอร์ฮ้อนนะท่าน หมักอื้อ มัน มันยังฮ้อนอยู่จ้ะ เพื่อนๆอาจจะบ่เห็นว่าคือบ่มีผักมีหยังนะคะ เป็นคนที่ว่า ถ้ากินเป็นคนกินผักหลายค่ะ แต่ต้องกินกับพวกลาบ พวกป่น พวกแจ่ว พวกอันปลาแดกน้ำพริกอิหยังซี้นะจ๊ะ ถ้าแม่นกินแกงหน่อไม้หรือกินอิหยังซี้มากินผักกินบ่เป็นค่ะ แกงหน่อไม้ก็แกงหน่อไม้เนาะ มันก็เป็นผักอยู่แล้วจักสิไปกินกับผักอันอื่นอีก ถ้าแม่นเป็นผักอันผักแว่นอิหยังน่ะแม่นอยู่ค่ะ ต้มปลาแดกตอนใส่ได้นี่รู้สึกมันมีก้างปลาแดกอยู่ในนี้ <laughs> ข้าวจนสิเบิดติ๊บอยู่ <laughs> ขึ้นมาได้ก็ได้ เบิ่งให้พี่เพิ่นนี่เดี๋ยวเด้อค่ะว่าอันเท่าไรล่ะ เบิ่งให้พี่เพิ่นไปเรื่อยๆค่ะจนกินข้าวแล้วเนาะ เวลาไปเบิ่งให้ไผนี่เบิ่งจริงจังเด้อค่ะบ่ได้แบบว่าอยากได้แค่ยอดอันวิวยอดอันคอมเมนต์เด้อจ้ะไปเบิ่งจริงจังเพราะว่า เป็นคนว่างค่ะบ่มีหยังเฮ็ดค่ะมื้อหนึ่งอยู่แต่ในห้องค่ะ จะหมดแล้ว พอดีอิ่มค่ะ อยากกินนึ่งบักอึกับก้อยเนาะ เห็นบักอึ บักอึมันๆ เนาะ อิ่มแล้วจ้าบาดนี้ แน่นแล้ว บ่อยากกินหลายเนาะ เดี๋ยวน้ำหนักมันสิขึ้น บัดอันนั่นเห็นบ่คะ แนมไปน่ะ อันทะลุเข้าไปมันสิเป็นตาชั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ บ่กล้าชั่งเลยค่ะ บ่กล้าชั่งน้ำหนักเลยค่ะ อันก่อนเข้าห้องน้ำเนาะค่ะ เอาตาชั่งวางไว้ แต่ว่าบ่กล้าแนมเลยค่ะ <laughs> ย้าน เดี๋ยวอันพอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมันยาวหลายมันก็สิน่าเบื่อเนาะค่ะ อยากอันเพื่อนๆ ทุกคนมาเม้นไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิเข้าไปตามทุกบ้านเลยค่ะ ตามแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกการเยี่ยมชม ทุกการติดตาม ทุกกำลังใจ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดเลย ดีใจที่ได้รู้จักกันทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมานะคะ จนฮอดมื้อนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ